ดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีปีใหม่กันนะคะ กับเพื่อนๆชาวลีคลับทุกๆคนอืมปีใหม่ทำอะไรใหม่ๆ
ค่ะ ค่ะต้อนรับปีใหม่ ค่ะ
เป็นคนใหม่สดชื่น ต้อนรับกับปีใหม่แอบดูคำว่าใหม่เยอะๆเนาะอ่า
<laughs> ใหม่ๆเยอะๆ แล้วปีนี้เป็นปีฮาฮา
โอเค ใช่
สองห้าห้าห้า
เราก็ฮากันทั้งปีเลย
ค่ะ โดยปกติฮากันอยู่แล้ว
ฮาตั้งแต่วันนี้ ตลอดปีใช่ค่ะ
ใช่ฉะนั้นเราก็มาสตาร์ทด้วย New Thing Enjoy Me
ใช่แล้ว
นะคะสำหรับที่เพื่อนๆแชร์ไอเดีย
อืม ใช่ค่ะ
แต่รู้สึกมีความสุขจังเลยอ่ะ เพื่อนๆแบบรักสุขภาพนะ ส่วนใหญ่ในเนี้ยน้องเบนแบบ
ใช่ อืมไอเดียส่วนใหญ่เกี่ยวกับการดูแลรักษาสุขภาพ
อือหือ ใช่ รักตัวเองกันมากขึ้น
โดยเฉพาะเรื่อง ลดน้ำหนักเพื่อสุขภาพของเรา
ผอม จริงๆแล้วไม่
นอกจากจะผอมแล้ว
จริงๆไม่ต้องผอมก็เข้ามาที่ลีนะเรามีทรงแบบว่าเก็บนู่นนั่นนี่นะก็เข้ามาลองได้
ใช่แล้ว ใช่ค่ะอืม
แต่ถ้าทำเพื่อตัว่
ใช
เองรักษาสุขภาพ ต้องบอกว่าขอคลิกไลค์แล้วกันเนาะ
ใช่ใช่ค่ะสุขภาพดีเป็นของเราเนาะ
ยินดีด้วย ใช่ แล้วก็ตรงนี้นะคะ มีเพื่อนเข้ามาโพสต์คอมเมนต์มากกว่า สามสิบ thing
ค่ะ
ฉะนั้น
เราใจดี
เราเราใจดีเราก็เอาทั้งสามสิบ things นั่นแหละเนาะ
ใจดีแจกเพิ่มไปเลย ใช่แล้ว
โดยการที่ว่าเราเพิ่มตั๋วหนังอีกหนึ่งใบ
ค่ะ
เขาให้ extra มาเท่านั้น เอาไว้ต่อไปทีมงานจะออกไปทำการบ้านมาเพื่อเออหาสิ่งสนุกสนุก
อืม หาสิ่งดีๆสนุกสนานเนาะเออ
สนานมามอบให้กับแฟนๆเรานะคะ
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้ก็ขอเป็นหนึ่งรายชื่อได้ตั๋วหนังสองใบ และอีกหนึ่งรายชื่อได้หนึ่งตั๋ว
ค่ะ ค่ะหนึ่งใบใช่ค่ะ
อีกหนึ่งใบเป็นสาม
ไปหาเพื่อนใหม่เอาข้างหน้าตรงนั้น
<laughs> ไปหาเพื่อนใหม่เอาข้างหน้าแต่จริงๆแล้วดิฉันดูหนังคนเดียวบ่อยนะคะ
เอ๊ะใครมาคนเดียวอย่างนี้ใช่ไหมคะ เหมือนกันเลยค่ะ
แล้วฉันก็บอกว่าเวลาตรงนี้มี
ยังไงดีคะพี่เก๋ดูหนังคนเดียวนี่ยังไงเอ่ย
คนน่ารัก <laughs> มี <laughs> รู้สึกดีค่ะรู้สึกดีว่าเราไปมองคนอื่นเขาแบบอิจฉาตาแหกอ่ะประมาณนั้น
อ่าเหมือนกัน ใช่ อ่า
โอเคค่ะ เข้าเรื่องเข้าเรื่อง
<laughs> โอเค
อ่ะ
กลับมาของเรา
กลับมากลับมา
รายชื่อแรกให้พี่เก๋จับ
ไม่อยากจะบอกค่ะทีมงานคะเรามีลูกค้าอยู่เราอยากให้ลูกค้าแบบว่าเป็นแบบช่วยอ่ะ
อ่า
แบบว่าช่วยจับสักหนึ่งรางวัลไม่รู้ว่ามาดามจะแบบว่านะ จะร่วม enjoy new thing กับเราไห่ม
ใช
เดินไปด้วยกันไหมคะ
ใช่
เดินไปด้วยกัน Madam, excuse me, could you please pick one name inside?
And then
Just one, and then I I I uh on air for lucky lucky name inside, just one. Just one, it's okay. <laughs> And then okay, that's it.
I got
Okay, okay, you can release. Thank you very much.
Thank you.
โอเค เราได้แล้วนะคะ
ผู้โชคดีนะคะจากลูกค้าของเรา
ผู้โชคดี ไม่อยากจะบอกอ่ะ
ว่าโชคดีอีกแล้ว
ว่าท่านนี้โชคดีอีกแล้วอ่ะ
โชคดีตลอดเลยตลอดปี
ตลอดตลอดงานตลอดปีฮาฮาสตาร์ทด้วยคนแรก
ห้าห้า ต้อนรับปี ห้าห้าของเรา
คุณ พี ซี ไอ ที
ใช่แล้วค่ะนี่แหละเป็นตัวอย่างของแฟนพันธุ์แท้นะคะ
นะคะไม่ว่าจะอย่างไรเป็นแฟนเป็นแฟนพันธ์แท้ของเรา เราไม่เคยคัดชื่อออกนะ
ห้า ใช่แล้วค่ะ ถ้าเราถ้าเพื่อนๆติดตามกันเนาะก็จะได้
อืม อ่าฮะ
โอกาสโชคดีแบบนี้
แล้วก็อยากเห็นเห็นว่าเรามีมาดามจับ
ค่ะ
เราไม่ได้จับกันเองไม่หมดเม็ดนะอ่า
ใช่แล้วใช่ค่ะอ่าไม่มีหมกเม็ดนะคะ
ไม่มีหมกเม็ดแล้วเมื่อกี้ไม่ได้เตรียมตัวไว้ด้วยค่ะ
ใสๆนะคะมาดามตกใจเล็กๆคุณ
ค่ะไม่รู้ว่ามามามาดามตกใจ โอเคนะคะ
พี เจ ซี ได้ตั๋วหนังสองใบค่ะ
สองใบและอีกหนึ่งใบหนึ่งใบนะคะหนึ่งท่านอ่าน้องเบ้นอ่านพี่เก๋จับ
อีกหนึ่งท่านนะคะ ที่จะไปดูกันแบบสด
ค่ะ
คุณสมทรงสุดใจค่ะ
เอ๊ะ คนนี้ก็เหมือนคุ้นๆเหมือนกันนะ
เป็นแฟนพันธุ์แท้ของเราเหมือนกัน
ใช
อื่ ม
ใช่โอเค งั้นก็
ดูกันไหมว่าคุณ พี ซี ที คุณสมทรงอยากทำอะไร
โอเค คุณพีซีบอกว่าอยากไปเที่ยวรอบโลกจัง
อืม
ไม่เอาอ่ะคุณพีซ
คงต้องค่อยๆเริ่มนะประเทศไทยก่อนไหมใช่แล้วสถานที่เยอะ
ี เที่ยวในเมืองไทยก่อนนะรักเมืองไทยดูดูดูกระเป๋าดูกระเป๋าใบนี้นะคะ
ท่องเที่ยวเยอะแยะ
เป็นไงคะเที่ยวเมืองไทยทุกสถานที่ใส่ใส่มาให้ครบ
ทุกสถานที่ในเมืองไทยใช่แล้ว
ตอนนี้มีกี่จังหวัดเราไม่รู้
ใบนี้มีมีมีหลายช็อปไหมคะ
คืออันนี้มีทุกช็อปเป็น new collection
โอ้ สวยนะ คะ
super big bag ใหญ่โคตร
ใหญ่มากๆใส่ได้ทุกอย่างบนสิ่งนี้
แล้วแต่ตรงนี้เป็นหนังของของเดิมมันจะเป็นลูกฟูกทั้งหมด อันนี้คือปรับ
อ๋อ
adjust เป็นหนัง แต่เขาบอกนะคะว่าว่าแนวของทางยุโรปเขาเขาสะพายกันแบบนี้นะคะ
อืม อืมเขาเป็น
ไม่ใช่ว่าแบบรีมา
อืม
adapt apply จนแบบว่าใหญ่เกินไม่กล้าสะพายไม่ใช่นะ
เออ รับรองว่าติดติดเทรนด์แน่นอนอ๋อ
ติดเทรนด์แน่นอน อันนี้สำหรับทำมาสำหรับคนเทรนด์เทรนด์โอเคอ่ะท่านที่สอง
ค่ะ ส่วนส่วนคุณคุณสมทรงนะคะ ตั้งใจจะปัก cross stitch รูปคุณพ่อกับคุณแม่ให้เสร็จสักทีเนาะ
โอ้ยมีลูก
ดองมาสามปีแล้วหวานมาก
กำลังจะบอกว่า กำลังจะบอกว่ามีลูกน่ารักจังเลย
family มาก
แต่พอบอกว่าดองมาสามปี เอานาขอให้เสร็จ
แต่ แต่ปีห้าห้านี้คุณสมทรงจะทำให้เสร็จเรา
ขอให้เสร็จฉะนั้นถ้าคุณสมทรงทำเสร็จแล้วมาโพสต์บอก
เราเอาเรา มี
ไม่แน่เราอาจจะนะมีเซอร์ไพรส์เราจะมีเซอร์ไพ้รส์ให้คุณพ่อ
หน้า ถ่ายรูปโพสต์ขึ้นเผื่อจะมีใช่แล ว <laughs> ได้นะได้นะสำหรับครอบครัว
<laughs> ช่วยสนับสนุน โอเค งั้นคลิปนี้นะคะที่เกี่ยวกับเรื่อง
กิจกรรมดีๆ
New Things Enjoy Me เราก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
และติดตามเกมดีๆต่อไป
ใช่แล้วกับของรางวัลดีๆของเรานะคะ
โอเค ค่ะ โอเค งั้นเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ